การเล่น Assault ให้มีประโยชน์ใน Battlefield หก ในภาคก่อนๆคลาส Assault มักจะเป็นคลาสที่ฮิตที่สุดในเกม แต่ในภาค หก มันกลายเป็นคลาสที่มีประโยชน์น้อยที่สุด แต่ณเวลานี้ที่แม้จะยังไม่มีการ patch ปรับปรุง คุณก็ยังเล่น Assault ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเล่นอย่างถูกวิธี การเข้าโจมตีบางจุดมันอาจจะมีทางขึ้นทางเดียว การกางบันไดขึ้นจากอีกทาง อาจจะทำให้ศัตรูไม่ทันตั้งตัว Deploy Beacon ก็ทำให้เพื่อนในหมู่รบมีตัวเลือกในการเกิด ในโหมดอย่าง Rush หรือว่า Breakthrough หาที่ปักดีๆ เรากับเพื่อนก็ไม่ต้องเกิดไกล ถ้าคุณเกิดในจุดของตัวเองก็อย่าลืมปักอันใหม่ เพราะอันเก่าจะพัง เครื่องยิงระเบิดโหดกว่าที่คิด ยิงรถอาจจะไม่ค่อยมีผล แต่ยิงคนสะดุ้งกันหมด แถมใช้พังตึกได้ด้วย และถ้าคุณได้ Training Pad สาย Frontliner มาแล้ว perk ขั้น สาม หรือว่า Quick Recovery คือของดีที่สุดของ Assault มันจะทำให้พลังชีวิตฟื้นเร็วกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และอัตราการฟื้นก็เร็วกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่โดนยิงกด คุณจะฟื้นพลังเร็วเหมือน Call of Duty ถึงอย่างนั้น Assault ก็ยังเป็นคลาสที่อ่อนที่สุด ในอนาคตก็อาจจะมีการ buff แต่ถ้าใครยังไม่เคยเล่นจริงจัง ก็ลองหยิบมาเล่นดู คุณอาจจะชอบ Assault มากกว่าที่คิด